สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูงานในช่วงบ่ายนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ลุงก็เริ่มงาน มาเก็บงานที่ร้านพิชิตนะครับ
ดีตรงไหนมามาลองดู ไม่ได้นะ แต้ม ถ้าใช้เหล็กสามกับโมปืนน่ะเอาเหล็กสามยิงนี่เลยยาวเลย เออ เหล็กสามใส่สามร้อยแปะตำลายเอ็นเชื่อมตัวนั้นมันก็ได้ไปเบิดแล้วเนาะก็แผ่นเดียวลบตัวเดียวหนึ่ง รับตาเฮ็ดก็ได้หรอกอันนั้นนะ บอกแล้วเอาก่อนมั้ย แงนโทษ อันนี้ก็ อิ่มอกอิ่มใจยังวะสอนเลยมัน
ให้เขาละหายไปเนาะ
อิ่มอกอิ่มใจยังลุกกระดักกระดอเลยมันนี่เริ่มเปิ้งปังเริ่มเปิ้งปังตลอดเลยเนี่ย เพิ่นจะได้บ้านใหม่บ่ เดือนหน้านี่เฮ็ดให้เพิ่น พันรอดไปเดือน
เราชาวบ้านไปอีกจักเดือนหนึ่งก่อน เที่ยวไปเที่ยวมาอีกเดือนหนึ่งก่อน
เจลงเด้ เอาด้วยตลอด น้ำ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  เห็นงานประจำเตรียมเนี่ยเงียงไปเบิ่งงานอย่างเดียวเว้ย
ได้หรือยังเอาบ้านขวด
โอ้ยมันบ่ได้เด้อนี่เด้อ
หยอดลงไปก่อน
เฮ็ดหยังกันระวังเด้อนี่นะ ไม่ดีจะเนาะน้ำนี่เนาะ จะเนาะกับไฟเนาะ
เอานี่เอานี่ลุงมาเอานี่ไปหยอดใส่ข้างในก่อนเอา
ลงลงเอาแผ่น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 แป้ก่อนแผ่นแป้ก่อนเดี๋ยวมันสิหดกลับไปเรื่อยๆ
หยอดวางไว้ข้างในเนี่ยเอา
เออ มันสิหดกลับไปเรื่อยๆ
มีกับสองหาก็ มีกับสองหาหาสองก็
จอเก่าก็บอกเลยเนาะ นี่เป็นเก้าก่อน เก้าตัวนี้
ครับคือเก่าเหรอลูก
ที่งานที่ไหนพ่อบ่ บวกกันว่า ใส่ อ่า ตามก่อน
มันคือ
การคนศาสตร์ ใส่นี่ก็กันคนศาสตร์ได้อยู่ คนคนกัน เสื้อล่าดีนะ
เจ้าเจ้าเพื่อนเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าจะใส่เสื้อหลายเจ้ากัดระวังเจ้าคือบ่ใส่อันนะ
อ๋อ เออเจ้ากระถามทางเด้อยังเบิดแผงซ้ำของเจ้า
ค่อยก็มีอันนั้นเด้มีลบนั่นเด้
ไอ้ลบมันไม่ได้อยู่เด้อลบนั่นน่ะ
อ่าน ฟ้าเงื่อนน่ะนี่
ปลาเพื่อนดีถือปลาถือคนเออ
มันก็ใส่สารคือเก่าตัว ระวังนะเชื่อล่ะเดี๋ยวเพื่อนน่ะพันธวาหั่นน่ะโอ้ยปฏิว่า โอ้ยอดีตอนเลย
ขึ้นมาเลย ยังอีกยังมุนอีกอยู่
ยังอีก
ยังอีกยังมุนอีกอยู่
ผนังเฮือนโตหันน่ะอันนั้นอันมีแจ้งใช่ปิดมันขึ้นมาผลมันสีสาดเขาบ่ถึงแต่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
นั่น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 เฮ้ย
นั่นนั่น นั่น อดีศร อันนี้ล่ะเขาก็เฮ็ดกันแดดกันฝนพุ่นน่ะ
เวลากันละ
ทนแดดทนฝนเชื้อรานี่แหละ มันมีน้ำหนักลมพัดมันจะได้ไม่กระพือไอ้ตัวนั้นน่ะแผ่นลบแผ่นสิ่งแผ่นนั่นมันกระพือ เวลาอ่าฝนแห้งๆลมแห้งๆอ่ะ ตัวนี้มันยังมีน้ำหนักมันบ่กระพือ
โอ้อีก โอ้โหเยอะน่ะเจ้านะพวกมึงจักได้น่ะ
รอรอดู
รอดูยังก็ได้เห็นอยู่นี่ล่ะ
เออ
แปะข้างนี้ล่ะ เอาโซล่าไปขึ้นเอาตัวตัวแฮกของเจ้าอะไรยันอยู่คน
บลา มันอันนั้นอยู่ มันไม่ใช่ไม่ใช่ของ
อะไรก็ทำ พวกรูปหน้ามันก็เลยเบิดละ
ว่ากันได้บัด
ไม่ ถามหาน้ำเด้อบาท
หาน้ำอีกได้บัด
ถ้าปูหาน้ำไปเด้อขวดหนึ่ง
เอาก็ว่าจี้มันอยู่สักก้อนหน่อยเนาะ ใหม่ข่อยจะมา
เรียบไป
ไก่ ปีได้หันปีได้หัน
นี่บ่
เช้าก็ได้ตัวปลายมันนี่มันจับ นี่ถ้าผู้กับคนไปนี่ก็ปาดเลย เอามือออกเลยเนี่ยอันนี้ออกได้ทำให้เขาขีด อืมจับไม่ต้อง
กินเลย
เอาแค่ทุดนั่นละพอแล้วมันมันจะบ่ตรงอดิศรมันน่ะ แม่เขาจะวัดเนาะนะไปไป ขึ้นแล้วเลยวัด สุดขอบตรงไหน ลงมาอีกฝากกดไว้หลายเออ
เอามันสุดขอบกันใช่ไหม
ไป มันเป็นแนวตรงเด้อ ตัดออกมัน งามเลย
มันนางบาพอดีป่ะ
แมน มันมานั่งบาร์แล้วผิดที่มันผิดแล้วแต่ว่านั้นมันมันมันของมันลงมาอยู่
อืม
รถแม่นแห้งข่อยดอก
แม่นอยู่ดอกผมก็ว่าสั่นลุง
เฮ็ดใหม่ คือก็โอเคเฮ็ด
เดี๋ยวหา
อ้าว เฮ็ด นั่นน่ะคือมือโผล่มานั่น
จังกว่า
นั่นนั่นนั่น
ตัดให้แม่
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ฝรั่งมา ฝรั่งมา ไปไหนแล้วฮัลโหล <laughs> ไปแล้ว
ไปแล้ว